สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ ทางเลี่ยงสุขุมวิทนะครับ เป็นเส้นจาก กล้วยน้ำไทยจากท่าเรือ ที่จะมุ่งหน้าสู่ถนน สรรพาวุธ แล้วก็ถนน สี่แยกบางนานะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้เขาได้ทำการก่อสร้างใหม่ครับ เทพื้นถนนใหม่ ซึ่งจะวิ่งสบายขึ้นนะครับ แต่ช่วงนี้ยังเป็น ถนนเดิมอยู่นะครับ ก็จะมี หลุมมีบ่อตะปุกตะปับอยู่นะครับ ช่วงหน้าเขตคลองเตย มุ่งหน้าปากซอย 50 สุขุมวิท 50 นะครับ ก็จะมีเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณที่เขาทำพวก ไม้พาเลท ทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ ที่ย้ายมาจากแถวๆหน้า 70 ไร่นะครับ ก่อนขึ้นด่านอาจณรงค์นะครับ อันนี้เป็นทางด่วน อยู่ใกล้วัดสะพาน อันนี้ข้ามคลองหน้าวัดสะพานนะครับ ขวามือนี้จะเป็นวัดสะพาน นี่รถจะติด เพราะว่ารถจะเลี้ยวเข้าซอย 50 ครับ เข้าซอยสุขุมวิท 50 วันนี้เป็นวันเสาร์ รถจะวิ่งสวน กันนะครับ ทั้งขาเข้าและขาออก แต่ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวัน ศุกร์นี่ก็จะช่วงเวลานี้ก็จะเป็นขาออกอย่างเดียวนะครับ จนถึง1 ทุ่ม ส่วนขาเข้าก็จะ วิ่งมาจนถึง9 โมงเช้านะครับ ถ้าเลย9 โมงเช้าก็จะเป็น รถวิ่งสวนกันครับ นี่ก็จะเป็นแยก ที่จะไปสุขุมวิท 50 ถ้าเราจะไปแยกสรรพาวุธกับ แยกบางนาก็ตรงไปครับ ซ้ายมือนี้ก็จะเป็นคอนโด ครับ เส้นนี้มันก็จะวิ่งคล่องหน่อยครับ เพราะว่าไม่มีไฟแดงนะครับ วิ่งออกบางนาออกสรรพาวุธหรือว่าออกหลังสำโรงได้นะครับ หลังอิมพีเรียลสำโรง ไปแยกปู่เจ้า แยกปู่เจ้าสมิงพรายไปออกช้างสามเสียนได้ครับ เส้นนี้ฮะ ไม่ต้องเข้าในเมืองครับ ข้างหน้าจะเป็นทางรถไฟนะครับ เป็นทางรถไฟ ที่ใช้สำหรับขนสินค้า น่าจะขนพวก น้ำมันเชื้อเพลิง อันนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันจะออกมาจากคลังปตท.นะครับ นี่นะครับ ทางรถไฟ ถ้าใครขับมอเตอร์ไซค์ผ่านตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะบางที มันลื่นครับ เป็นเหล็ก นะครับเป็นเหล็กลื่น เห็นล้มบ่อยครั้งครับ ต้องระวังครับ นี่เป็นถนนที่ ทำใหม่ครับ เพิ่งทำเสร็จ ส่วนฟุตบาทก็ ทำยังไม่เสร็จนะครับ น่าจะเหลือพวก เทยาง ลาดยางมาตอยนะครับ เหมือนฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งนี้ครับ นี่นะครับ ถนนน่าใช้ครับ สภาพดีอยู่ สภาพยังดี แต่ต้องดูหน้าฝน ปีนี้ว่า น้ำมันจะขังหรือเปล่า ส่วนซ้ายมือนี่จะเป็นแฟลตตำรวจนะครับ นี่เป็นแฟลตตำรวจ ขวามือก็จะเป็นท่าเรือนะครับ ข้างหน้านี้โอ้เกิดอุบัติเหตุชนกัน ครับ นี่ ถนนดีหมดแล้วครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นแฟลตเอื้ออมรนะครับ เป็นที่พักอาศัย นี่ครับแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหมีแต่หลุมแต่บ่อ ขับมอเตอร์ไซค์ต้องระวังอย่างมากดีขึ้นครับดีขึ้น ขับสบายครับ ท่านไหนที่ไม่เคยมาเส้นนี้ก็ ขับมาได้ครับ น่าใช้ครับถนนไม่ต้องกลัวรถพังนะครับ แต่ก่อนนี้ ถนนตะปบตะปับ รถตกหลุมทีโอ้โหท้องไส้ปั่นป่วนนะครับแต่ก่อนเนี่ยอันนี้ดีขึ้นครับ ยอมรับว่าถนนดีขึ้น วิ่งเลียบเจ้าพระยาไปเรื่อยๆนะครับเส้นนี้ ข้างหน้าก็จะเป็นคลังน้ำมันปตท.นะครับ ไม่รู้เป็นโรงนะฮะโรงกลั่นเขาหรือเปล่า แต่ขับเส้นนี้ก็ต้องระวังครับเพราะว่าจะมีรถใหญ่วิ่งสวนอยู่นะครับ รถใหญ่วิ่งเข้าวิ่งออก นี่ติด ไม่รู้เป็นอะไรครับ ปกติจะไม่ค่อยนิ่งอย่างนี้นะครับ ขยับแล้ว ผมจะพาไปจนสุดทางเส้นนี้นะครับ รถใหญ่อยู่ข้างหน้า นี่ ข้างทางก็จะมีฟุตบาทสามารถเดินได้นะครับเดินสัญจรได้ ไม่ต้องกลัว รถใหญ่เฉี่ยวมอไซค์ชนนะครับ เส้นนี้ น่าใช้ขึ้นนะครับ ไฟฟ้าส่องสว่างก็มี ติดตามเสาไฟฟ้า ฟุตบาทก็น่าเดินครับ มอไซค์ก็เยอะเหมือนกันครับเส้นนี้ครับ ทั้งเช้าทั้งเย็น ขับรถไปก็ต้องมีน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับ อะไรนิดอะไรหน่อยก็ให้อภัยกันครับเพื่อนร่วมทาง คนไทยด้วยกัน ก็ยังดีกว่าที่เราจะขับรถเข้าในเส้นสุขุมวิทนะครับเส้นนี้ เส้นสุขุมวิทรถจะเยอะไฟแดงก็เยอะ ถ้าใครจะออกแยกบางนา ไปสำโรงออกมาเส้นนี้ได้ครับ แวะเข้าตรงกล้วยน้ำไทยก็ได้หรือว่ามาที่เส้นสุขุมวิท50หน้าโลตัสก็ได้นะครับ เพื่อจะเลี้ยวมา เส้นนี้นะครับ ไม่รู้เขาเรียกเส้นอะไรครับแต่ผมจะเรียกว่าเส้นทางรถไฟสายเก่า นะครับ เพราะมันจะยาวมาตั้งแต่โน่นนะ แยกกรมศุล ผ่าน สามแยกอาจณรงค์ตรงท่าเรือนะครับ แล้วผ่านเขต คลองเตยผ่านกล้วยน้ำไทย มาวัดสะพาน ผ่านคลังน้ำมันปตท.นะครับ ได้ข้ามสะพานนี้เสร็จ ข้างหน้าก็จะเป็นเขตบางนานะครับ ซ้ายมือ มาดูน้ำครับ น้ำเยอะนะครับวันนี้ ด้านขวามือก็จะเป็น แม่น้ำเจ้าพระยา นี่น่าจะเป็นที่พักของ พนักงานเขต นี่ก็ติดหน่อยนะครับ ขยับแล้ว ส่วนข้างหน้านี่ก็จะเป็น แยกสรรพาวุธ ซ้ายมือก็จะเป็นการไฟฟ้านะครับพอเราข้ามแยกไปฝั่งโน้นก็จะเป็น ทหารเรือ กองพลาธิการทหารเรือนะครับ ก็จะไปถึงโรงเรียนสรรพาวุธ ซึ่งอยู่ในเขตของกรุงเทพมหานครนะครับพอเลยโรงเรียนสรรพาวุธไปก็จะเป็นเขตสมุทรปราการ ตรงนี้แต่ก่อนก็จะเป็นบ่อ มีแอ่งน้ำ พี่น้อง บางท่านก็มาตกปลามาหว่านแหก็มีครับเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ เขาถมทิ้งหมดแล้วครับ ตึกสูงๆข้างหน้าที่มองเห็นซ้ายมือนี่เป็นการไฟฟ้านะครับ ขวามือที่มองเห็นนี่เป็นโรงงานแบตเตอรี่ทหารครับ ไม่รู้เขาเปิดทำการอยู่หรือเปล่า แต่ก็มีเปิดไฟอยู่นะครับ น่าจะมีเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่มีเจ้าหน้าที่พักอยู่ในนี้หรือเปล่า โรงงานแบตเตอรี่ทหาร นี่สีส้มเนี่ยเป็นของ การไฟฟ้า ตึกใหญ่นะครับ ไฟเขียวแล้ว นี่ครับ โรงงานแบตเตอรี่ทหาร นี่เป็นการไฟฟ้านครหลวง เหลืออีก15วิ ไฟเขียวไฟแดงแยกสรรพาวุธนะครับ คงไม่ทัน เหลือ3วิเอง ไม่ทันละ ขวามือก็จะไปท่าเรือไป แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ไปนิดเดียวเองครับประมาณสัก300เมตร400เมตรนะครับ ก็ถึงแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว ส่วนซ้ายมือก็จะไปแยกบางนา เส้นบางนาตราด พอไปถึงสี่แยกบางนาถ้าเลี้ยวซ้ายก็เข้าสุขุมวิทนะครับ เลี้ยวขวาไปสำโรง ถ้าตรงไปก็จะไปชลบุรีไป บางปะกงนะครับ ดูรถใหญ่ มอไซค์ก็ไปจอดขวางอยู่ มันน่ากลัวนะ เดี๋ยวโดนล้อมเฉี่ยวเข้าไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไป ตรงไปข้างหน้านะครับ ข้ามแยกนี้ก็ตรงไป เพื่อที่จะไปหลังสำโรงไปถึงแยกปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ เขียวแล้วไปได้ มอไซค์เยอะนะครับขับต้องระวังนิดนึงครับ ตรงนี้เป็นเหมือน แยกที่แบบ ต้องชิงกันนะฮะ แยกชิงกันนะครับ ไฟเขียวตรงไปฝั่งโน้นก็สามารถที่จะเลี้ยวขวาได้เหมือนกันนะครับ ต้องระวังนิดนึงครับ นี่เห็นไหมครับ สภาพถนนดีนะครับ แต่ก่อนเนี่ยโอ้โหขับผ่านไม่ได้เลยครับ ท้องไส้นี่ปั่นป่วนครับ เส้นเนี้ย อันนี้ทำดีมากเลยครับ น่าใช้ครับ นะครับ ผ่านคลองบางนา ขวามือนี่จะเป็นค่ายทหารครับ เป็นกรมพลาธิการทหารเรือนะครับ ซ้ายมือเนี่ยซ้ายมือ ดูถนนไปก่อนนะครับ กล้องอาจจะสั่นนะครับ เพราะว่าไม่ได้ ใช้กันสั่นนะครับ ใช้มือถือ ถือกับมือเอาครับ มือถือถือกับมือครับ ถนนกว้างขึ้นครับ ดูฟุตบาทนะครับใหญ่มากเลย ฟุตบาทใหญ่ แถวนี้ก็เป็น ของทหารนะครับ เป็นที่ของทหารทั้งหมดครับ ขวามือก็เป็นบ้านพักของทหารครับ มาเส้นนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะน้ำมันจะหมดนะครับ เพราะว่ามีปั๊มน้ำมันอยู่ครับ มีปั๊มบางจาก ปั๊มเอสโซ่ ปั๊มเชลครับ โทษที ปั๊มเชล ข้างหน้าเป็นแยกครับ ต้องระวังนิดนึง ขวามือก็จะเป็นพวกแฟลต ของทหารเรือนะครับ ซ้ายมือนี่เป็นโรงเรียนสรรพวุธนะครับ ตรงนี้ยังอยู่ในเขตของกรุงเทพมหานครอยู่นะครับ แต่พอเลยรู้ว่าโรงเรียนสรรพวุธเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นเขตของ จังหวัดสมุทรปราการ เห็นไหมครับ ทางหลวงแผ่นดิน เนี่ยตรงนี้ก็จะเข้า เขตสมุทรปราการแล้วครับนี่ฮะเขตสมุทรปราการ เมื่อกี้คือเขตกรุงเทพมหานครนะครับ นี่ครับนี่คือถนน ที่จะไปหลังสำโรงอิมพีเรียลสำโรงนะครับ มันก็จะตึกตึกตักตักหน่อยครับเพราะว่ารถมันตกฝาบ่อ รถวิ่งบนฝาบ่อนะ ครับเส้นนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่า มันเป็นแหล่งชุมชน ก็มีคน ผู้ใช้รถใช้ถนน สัญจรไปมาครับ ข้ามแยกเยอะครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็ขับ มอเตอร์ไซค์ออกมาซื้อกับข้าวซื้ออะไรกันครับ ต้องระมัดระวังกันหน่อยครับ ทางนี้มีฝรั่งมาอยู่ด้วย นี่เป็นสามแยก ดูครับ คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ทุกท่านได้ดูเส้นทาง จากกล้วยน้ำไทยจาก พระราม 4ไปยังไอเส้นหลังสำโรง เส้นที่จะหนีรถติดได้นะครับ ผมก็จะขับพาชมก่อนนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแยกที่มาออกมาจากอิมพีเรียลสำโรงนะครับที่มอเตอร์ไซค์ออกมาเยอะๆรถใหญ่ออกมาครับ นี่นะครับ ซ้ายมือนี่เป็นอิมพีเรียลสำโรงนะครับ นี่ข้างใน ตรงโค้งข้างหน้าก็จะเป็นตลาดสำโรง ที่เขามาซื้อของไปขายกันนะครับ ตลาดนี้ตอนเช้าคึกคักครับ รถจะเยอะอยู่ครับ รถเข้ารถออกช่วงเช้า วันนี้เป็นวันหยุด ก็เลยไม่ค่อยเยอะ นี่ฮะอันนี้ตลาดสำโรงนะ ขวามือจะเป็นวัด จีน ทำบุญแก้ปีชง นี่ ถนนเส้นนี้ถือว่าเป็นถนนที่ดี เป็นถนนพื้นคอนกรีต เป็นถนนพื้นคอนกรีตทั้งเส้นเลยนะครับเส้นเนี้ย จะไม่ใช่ถนนพื้นลาดยาง ข้างหน้าเขาขับช้าเราต้อง ค่อยๆระวัง เราก็ขับของเราไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องเร่งรีบ เราจะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเพื่อจะไปออกแยก สัมภวุฒิ ไปแยกโทษทีครับไปออกแยกปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ส่วนข้างหน้าที่รถวิ่งมานะครับ ข้ามแยกไปนะจะเป็น ทางวันเวย์ครับวิ่งมาฝั่งนี้อย่างเดียวนะครับวิ่งสวนไม่ได้นะครับ อันนี้ไฟแดงเราก็สามารถที่จะเลี้ยวซ้ายได้ครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นแยกปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ข้างบนก็จะเป็นรถไฟฟ้า ที่จะไปถึงหมอชิด ไปถึงคูคตสายสีเขียว นะครับ เส้นนี้จะมาจากบางปู วิ่งมาจาก บางปูนะครับ ก็จะไปจอดที่สถานีสำโรงมีจุดเชื่อมต่อไปกับสายสีเหลือง ที่จะไปวิ่งไปที่ อะไรอิมพีเรียล ซีคอนนะครับวิ่งผ่านซีคอนวิ่งไปถึง แยกลำสาลีครับสายสีเหลือง ส่วน ที่จะวิ่งผ่านสำโรงแล้วก็เข้าบางนา ก็ไปถึง หมอชิด เชื่อมไปถึงคูคต คลอง2คลอง3นะครับ เส้นลำลูกกา ข้างหน้าคือแยกปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไป แยกบางนาเลี้ยวขวาก็จะไปช้างสามเสียน แล้วถ้าเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาตรงข้างหน้านะครับ ตรงหน้าสถานีตำรวจสำโรงก็จะเป็นเส้น เทพารักษ์นะครับ เส้นเทพารักษ์ ที่จะวิ่งไปถึงโน่นนะ ผ่านตลาดน้ำแดงไปการเคหะอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปถึง หน้าช้างสามเสียนนะครับ อันนี้แยกปูเจ้าสมิงพราย ข้างบนก็จะเป็นทางของรถไฟฟ้า อันนี้ก็จะมีแต่คอนโดนะครับ ไม่รู้ว่ามี ผลกระทบอะไรกับ โครงสร้างหรือเปล่าครับเมื่อวานนี้เป็น สึนามิครับที่แผ่นดินไหว เดี๋ยวขอไปก่อน ไม่มีใครยอมเลย เดี๋ยว ยอมกันหน่อยให้เขาไปก่อน เร็วครับเร็ว ช้าไม่ได้ไปนะครับ นี่ก็เวลา 18:36 น.นะครับ มืดละ ขวามือก็จะเป็นปั๊มปตท.นะครับ ตรงไปสมุทรปราการ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นถนนขึ้น ไปพระราม 2แล้วก็ไปบางนาได้นะครับถนนกาญจนาภิเษก ให้ชิดซ้ายครับชิดซ้ายแล้วก็ ไม่ต้องไปซ้ายสุดก็ขึ้นไปเลยได้เลยครับนี่ฮะ ไปฝั่งพระรามสอง ถ้าไปบางนาก็ชิดซ้ายสุด ชิดซ้ายมาฝั่งนี้นะครับนี่ นี่ก็ไปบางนา ไปบางนาไปชลบุรี นะครับ ชิดซ้ายต่อครับชิดซ้ายเนี่ย ซ้ายสุด จะมีทางขึ้นอยู่ ส่วนซ้ายมือนี่นะครับนี่คือช้างเอราวัณ ช้างสามเสียนนะครับช้างสามเสียน มาขอพรขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คอยท่านคุ้มครองได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอแนะนำเส้นทางมาถึงช้างเอราวัณแค่นี้นะครับ เอาไว้พบกันในคลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปครับสวัสดีครับผม